ผมสวัสดีครับ ผมร้านสุนามินะครับสามคันนี้นะครับ เรากำลังทำขึ้นมานะฮะ ท่านใดสนใจนะครับทั้งรถทั้งพ่วงนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ เราจะขายทั้งรถทั้งพ่วงนะครับ หรือว่าจะเอาแค่พ่วงก็ได้เลยนะครับ เพราะว่า ทางร้านได้ทำ ผลิตขึ้นมานะครับ เรื่อยๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ scoopy i นะฮะ สีครีมนะ มีสีเดียวนะครับ สีครีมเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ ติดต่อได้นะครับ สามารถไปส่งให้ได้เลยนะครับทั้งรถทั้งพ่วงนะฮะหรือว่าจะเอาแค่พ่วงก็ได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องมีรถสีครีมนะครับ สีนี้นะครับรุ่นเดียวกันนะครับ สามารถติดตั้งให้ได้เลยที่บ้านนะครับ รวดเร็วนะครับตัวนี้ นะครับ สั่ง วันนี้ได้พรุ่งนี้นะครับ ประมาณนั้น นะตอนนี้เรา ทำขึ้นมาหลายคันนะครับ รุ่นนี้นะ ตอนนี้เรากำลังออกขายนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลูกค้าก็ ลองทักมานะครับ ผมร้านสุนามิ 087 085 4576 ช่างตั้ม สวัสดีครับ